สวัสดีครับ เฮียเฮียเฮีย heretoy
Okay.
ครับกลับมาเจอผมเอกนะครับ กลับมาที่งาน NECA กันนะครับใน อี พี นี้ยังเป็นกลับมาที่งาน NECA หนึ่งต่อสี่ครับ เป็น Batman Arkham Knight นะครับ ตัวนี้สวยสวยเลยนะครับ มีของก๊อปแต่ของก๊อปเนี่ยตรงแขนของจีนเนี่ยมันจะขยับได้แค่แบบตรงไปตรงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธให้มีแค่ตัวเลยนะครับแต่นี่ของแท้ครับ ขยับได้หลายจุดแล้วก็ ตัว ของแท้เนี่ยจะมีปืนนะครับ แล้วก็มีแบทแมลงถ้าผม เรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่เป็นเหมือนมุมแรงอะครับไว้ป่านะครับ จะมีตัวนี้โอเค ตัวนี้โอเค เป็นหนึ่งต่อสี่ตัวหนึ่งที่ชอบมากครับ นะครับมันสวย detail ด้วยความที่ ที่มันเป็น batman นะครับ แล้ว ตัวนี้เนี่ย ฐาน ฐานไม่เกี่ยวนะ <laughs> ฐานนี้ผมปริ้น สาม ดี ขึ้นมาทำ ตัวนี้นะครับจุดขยับ ถ้าเกิดดูจากงาน NECA ในเทป อื่นๆจุดขยับจะเยอะเหมือนกันนะครับจุดขยับได้เยอะเลยเหมือนตัวพวกฟิกเกอร์ที่เป็นตัวเล็กๆเลยนะครับ โอเคงั้นเรามาดูในรายละเอียดกันครับว่าเป็นไง โอเค หยิบมาจากฐาน นะครับ โอเคเรามาดูซูมเข้ามา เรามาดูที่หน้าเขาก่อนครับดูที่หน้าเขาก่อนโอเค ตัวนี้เนี่ยหน้าไม่ใช่เกลี้ยงๆนะครับมันจะดูแบบ มีเครามีอะไรพวกนี้นี่ดูตาของเขาครับ นี่ แล้วจุดขยับนะครับเอามาดูนี่ครับเป็นบอลจอยอืม เป็นบอลจอย ฮะ เออกระใส่เข้าไปเรียบร้อย หมุนนะครับหมุนมันจะหมุนได้ไม่เยอะครับเพราะด้วยด้วยคอจะโยก น่าจะโยกได้นิดหน่อย อืมแต่มันแน่นมากครับเนี่ย โยกได้นิดหน่อย โอเค แล้วก็มา ดูโดยรวมก่อนผ้าคลุมนี่ ดูผ้าคลุมเห็นไหมครับ ผ้าคลุมนี่จะมีเหมือนสอง texture อ่าสอง texture นะฮะ อันนี้ โอเคผ้าคลุมถอดไม่ได้นะครับ แล้วก็มาดูจุดอ่าอันนี้เป็นปืนเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อน นี่ปืน นะครับ ปึ๊บอ่า นี่เป็นปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพเนาะเดี๋ยวผมเอาภาพให้ดู อ่า นะครับมันจะขยับได้ โยกโยกขึ้นโยกลง แล้วจริงๆตรงเนี้ยถ้าเกิดเห็นจะมีรู เป็นตัวใส่นะดูในภาพนะครับที่ผมตามหลังให้ โอเค แล้วก็มาดูจุดขยับกันครับ เมื่อกี้คอคอหรือหัวไปแล้วนะแขน แก๊ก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 อ่าอันนี้ยกได้เยอะเลย เห็นไหมครับ อืม พวกนี้เป็นยางนะครับเป็นเกราะที่พวกนี้เป็นยาง โอเค นี่ฮะ แล้วก็ มาดู detail ของตัวนี้ให้ดู detail เยอะนิดนึงเห็นไหมครับ ตรงแขน detail ก็สวยมากดูมือ แล้วก็นี่ครับตรงหน้าอก มีลายเหมือนเคปล่าด้วยเห็นไหม ที่ชุด เราก็มาอ่านดูจุดขยับต่อครับ เมื่อกี้ตรงแขนละตรงข้อพับ อ่าตรงนี้นะครับเป็นข้อ ปึ๊บ งอได้ประมาณ เก้าสิบองศาครับตรงๆแล้วก็งอ อ่า ได้ประมาณเก้าสิบองศามันจะไม่ได้พับพับได้เลยแต่ผมว่าก็โอเคแล้วล่ะ นะครับ เหมือนกัน แล้วก็มาที่ตัว หน้าอก ครับหน้าอกจะแบ่งเป็นชิ้นนี้กับลำตัว บิดได้ในระดับหนึ่งครับ บิดได้ในระดับหนึ่ง เราก็จะมาอีกชิ้นหนึ่งเป็นอีกชิ้นหนึ่งคือส่วนตรงนี้ นี่นะครับหนึ่งแล้วนะสองแล้วนะ อ่าเดี๋ยวบิดให้ดู นะครับ ยิ่งถามว่าบิดได้เลยแหละ บิดได้รอบเลยครับอ่า ครับ ตรงส่วนด้านล่างนี่ ไม่ได้ละนะครับจะบิดได้ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ อือฮึ โอเค มาดูในส่วนของขา ขากันบ้าง นะครับ เนี่ยเนียนมันเนี่ยเขาทำเป็นรอยยับไว้ด้วย นะครับอ่ะดูขยับนะครับ อ่าปึ๊บ ฮะโยกมาข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวนี้ปรับไปข้างหน้า อ่า นี่ครับ อันนี้คือโยกสุดแล้วนะครับ นี่ พับขา อ่า อันนี้พับได้เยอะ ต่างจาก ต่างจากแขน อืมใช่ต่างจากแขนฮะ แขนได้ไม่เยอะโอเคนี่ฮะ โอเค แล้วก็มา ข้อเท้า นะครับมันจะเป็นลักษณะของ เบานะ ครับ ตัวนี้เนี่ย อ่าส่วนใหญ่ในไทยผมจะเห็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็น สีเทาๆเลยทั้งเกราะจะเรียบกว่านี้ อ่าฮะ แล้วก็ detail ให้ให้ดู detail ตรงกระเป๋าอุปกรณ์เขา เป็นไงครับ มันมีรายละเอียดที่เขาทำไว้ดีมากเลยไหม เปิด เปิดผ้าคลุมด้านหลังมาดูซิ เขาทิ้ง เขาก็ไม่ได้ทิ้งดีเทลนะครับ นะ เนี่ย แม้แต่จุดที่อยู่หลังผ้าคลุมก็ทำมา รายละเอียด ตัวนี้ โอเค ตัวนี้เนี่ย ผมชอบใน ในจุดนี่ตรงแขนนอกจากขยับแล้วยังมีตรงนี้อีกนี่นี่เปิดมา ยังหมุนได้อีกนะครับ โอเค ผมชอบในดีเทลรายละเอียดของของของตัวนี้ฮะ สวย สวยเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ที่มาเก็บ batman ตัวนี้เนี่ย เพราะว่าหนึ่งคือมันใหญ่ดี สองคือ ด้วยดีเทลรายละเอียดตัวนี้สวย เทปที่ผ่านมาผ่านผ่านมาจะเป็นอ่ามาเวลเนาะอันนี้เราเข้าสู่ dc ละ อ่ามันจะมีที่ผมเห็น เนี่ยถ้าเกิดในกลุ่ม batman ก็จะมีฮาร์ลีควีน นะครับ จะมี batman มีฮาร์ลีควีน มี แพนกวิน มีวันเดอร์ มีซูเปอร์แมนที่เป็นหนึ่งต่อสี่นะครับซูเปอร์แมนจะมีเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นแรกเลย นะครับ อ่าเวอร์ชันแรกเลยแล้วก็เวอร์ชัน เวอร์ชันตัวใหม่เป็นเสื้อผ้าใหม่นี่ก็กำลังตามหา เวอร์ชันใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็น่าจะ ได้แพนกวินกับแฮร์รี่ควีนมาด้วย ผมไม่แน่ใจเรื่องโจ๊กเกอร์นะแต่คิดว่าน่าจะมี นะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลแล้วเดี๋ยว ดูมาดูกัน จะไปหามาแกะ เล่นกัน นะครับ ตัวนี้ ของแถมไม่เยอะจุดขยับ พอได้โอเคเลย เดี๋ยวเรามา หมุนดู รอบๆกัน โอเค เรามาสรุปกัน ตัวนี้ก็คือ batman นะครับ Arkham Knight นะครับ ของ NECA หนึ่งต่อสี่ นะครับ ซึ่งตัว body นี้กับรายละเอียดเนี้ย ก๊อปมาจากในเกมเลยนะครับ แทบจะละเอียดมากๆนะครับ จากที่ผมดูประวัติแล้วก็ข้อมูลมาจากต่างประเทศด้วยนะ Arkham Knight ตัวนี้ ก็คือซึ่งเป็นเกมที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมันมี จุดขยับประมาณสัก ยี่สิบห้า จุดนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับ มีทั้งปืน มีทั้งมุมแรงนะครับ รู้สึกว่าจะมีมือเปลี่ยนให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูในภาพที่ผมหามานะครับผม โอเค ใครชอบตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมา ลองหากันดูนะครับ ที่ตึกเมกานะครับ สะพานเหล็กผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มีกล่องด้วยของครบเลย อ่า ราคา เจ็ดพัน กว่าบาท อืม แต่ผมไม่ไหว ผมเลยซื้อมือสองมา โอเค ขอบคุณครับ